สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้มืดฟ้ามาแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกแล้วค่ะนะคะ มืดมืดมาเรื่อยๆนะคะนี่ คิดว่าวันนี้น่าจะตกมั้งคะนี่ วันนี้แดดร้อนมาก ฝนกำลังเริ่มมาไปปล่อยแล้วค่ะ โอ้โห ลมลมลมนะคะ นี่ต้นมะเกลือนะคะกำลังปิ้วโบกสวัยเลย โอ้โห โอ้เย็นมากเลย เพิ่งมาจากเก็บผักกูแดงนะคะนี่ ไม่ได้ทำคลิปค่ะ เพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมาก็เลยรีบมานะคะ เพิ่งจะถึงเมื่อกี้นะคะ นี่ น้องหมาก็มาเมื่อเช้านี้พ่อก็เอานะคะ นี่เครื่องนะคะ FC ตัดหญ้าไปซ่อมมาเรียบร้อยว่าจะตัดตรงนี้นะแต่ยังไม่ทันได้ตัดเลย อากาศก็ อ้าวดังมาแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โหมืดมืดมืด ก้อนนี้หรือเปล่าจะลง ต่อไปถ้าฝนตกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็มีเห็ดมีอะไรออกละ อันนี้เป็นดอกนะคะ บานบุรีสีเหลืองนะคะ ก็สวยเหมือนกันแต่หญ้าจะรกหน่อยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานนะคะพอดีเลย สิ้นเดือนนะคะ ก็มันก็จะเริ่มแตกแขนงเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นพันธุ์ที่ดี เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เกี่ยวยังไม่ได้อะไร มันจะเป็นข้อข้อข้อ แล้วก็ตัด ถ้ามันขึ้นสูงมันก็จะได้พันธุ์ที่แบบเยอะ นี่เดี๋ยวคุณแม่จะพา FC ดูนะคะ นี่อันนี้คือหญ้าหวานนะคะ อันนี้ต้นหนึ่งนะคะ นี่แตกแขนงแบบเยอะมากเลยนี่ ขนาดแบบเรายังไม่ได้นั่นเลยนะคะ นี่ มันจะแตก อันนี้เราต้องดึงออก ดึงออกมันก็จะมีตาที่จะแตกขึ้นแบบเยอะมากเลยค่ะ นี่อันนี้สมมุติว่าให้เราดึงออกให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะคือท่อนพันธุ์ ถ้ามันยาวก็จะได้เยอะนะคะ เราก็จะตัดแล้วก็จะเอาทั้ง ข้างล่างด้วยนะคะ ที่มันติดดินก็จะขุดเอาไปด้วย เราก็รอให้มันขึ้นแบบสูงๆจะได้พันธุ์แบบเยอะๆเลยนะคะ แตกตานี่ก็ประมาณคืบหนึ่งก็จะได้6 หน่อ7 หน่อ โอ้โห มาแล้วนะคะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว โอ้โหมาแล้วมาแล้วลมก็มาก่อน โอ้ มืดมาเชียว น่าจะแรงอยู่หรอกค่ะ เดี๋ยวเราคอยดูนะคะ ว่ามันจะตกหรือเปล่า กำลังปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว นี่นะคะผักกูดแดงที่เราไปเก็บมากับพ่อนิ่ม โอ้มดยังไต่อยู่เลย อันนี้จะเป็นผักน้ำนะคะ นี่ อันนี้ผักน้ำ นี่ อันนี้ผักน้ำแต่ผักกูดแดงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ฝนก็กำลังมาด้วย นี่ค่ะผักกูดแดง นี่นะคะผักกูดแดง FC โอ้โห สวยมากก็ได้เยอะนะคะนี่ ได้เยอะมากวันนี้เพราะว่าแดดร้อนก็ต้องรีบกลับมานะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปตอนที่เก็บค่ะ เพราะว่าคนก็เยอะด้วย แล้วก็รีบด้วยนะคะ เพราะว่ามันแดด ก็เลยไม่ได้เอากล้องลงไปถ่ายนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาถึงบ้านไร่นี่แหละ เดี๋ยวฝนก็ลงแล้วนะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่า สงสัยจะตกไม่นานถ้าตกมานี่โห ท้องฟ้าขาวแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โหแรงอยู่นะคะเนี่ย นี่นะคะน้ำจากชายคา โอ้โหสดชื่นเลยนะคะ ที่กกอกของเราก็ชุ่มฉ่ำไปเลยทีเดียวนะคะเนี่ย ฝนก็สาดแล้ว ฝนตกแล้วพ่อ ฝนตกแล้ว มืดด้วยนะนี่แรงด้วย โอ้โห อันนี้
มันตกคนนี้
อ้าวตกภูเหล็กไฟอย่างเดียวเหรอ ดูภูเหล็กไฟไม่เห็นอะไรเลย
ไป
ตรงนี้ภูเหล็กไฟนะคะ มองไม่เห็นภูเขาเลย เดี๋ยวเราแอบไปดูเห็ดเผาะเนาะพ่อ เดี๋ยวไปส่องนะ FC บางทีมันอาจจะขึ้นแล้วก็ได้ แต่ว่าเราไม่เห็นนะ แต่ก็มันก็แรงมากนะ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่ากกตูมมองดูสิพ่อกกตูม
ฮะ
กกตูมแรงบ่ถ้าแรงเราไปหาดูเห็ดเผาะ
บ้านเฮายังบ่ออก
อ๋อบ้านเรายังไม่ออกน่าจะออกที่กกตูม
เพราะว่าฝนตกตกวันนี้
อ๋อฝนเพิ่งตกวันนี้ไม่ได้ตกนานเนาะ แต่ที่กกตูมมันออกแล้วแถวหัวนาแม่ดา เดี๋ยวถ้าฝนหยุดนี่เราไปกันเลย เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหา โอ้โห น้ำขังเลยแถวนี้นะคะ รถไถพ่อก็อยู่ข้างล่างแล้วค่ะ <laughs> สบายสบายเลย เม็ดเบลอเบลอเลยฝนก็ โอ้โหชุ่มฉ่ำเลย สวยงามนะคะทุกคน บรรยากาศ ฝนตกที่กกอกแล้วค่ะ ถุงกินอะไรลูก โอ้โห มาได้เหรอวันนี้
ที่ขนม
ผอมนะคะนี่
ไม่สบาย
ไม่ค่อยสบาย
หายแล้ว อันนี้ก็เพิ่งหายป่วยเนี่ย
นี่ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ
นะ
น่าจะหายแล้วแหละไอ้นี่ก็ แต่ดูกลัวจะไม่นานเนาะฝนเนาะ หยุดแล้วค่ะ FC ตกบ่หึง โอ้โห ฟ้าร้องแล้ว
เอาเลย
พอดีตกให้อากาศเย็นนะคะนี่ หยุดแล้วค่ะทุกคน มันก็ไม่พออะไรแล้วขนาดนี้นะ ดีกว่าไม่ตก <laughs> ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ FC ก็ขอฝากด้วยนะคะ สินค้า TP Skin นะคะ ของบริษัทมะอมโฮมซับจำกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มเจลล้างหน้า ครีมอาบน้ำซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคน ครีมกันแดดนะคะ แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ 0632425644 นะคะ ผ่านช่องใครก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ